นี่ อันที่ใช้ได้เนี่ย จะเป็นตัวสื่อสีดำๆนะสีเทาใช้ไม่ได้นะ ไม่มี ต้องทำไปเรื่อยๆนะสำหรับการทำฉายาเนี่ย ก็นี่อันที่มีตัวหนังสือสีเทาเนี่ย ก็ดูว่าเขาไปทำไหน นี่นาโซเวนเดอร์ก็ทำวีรบุรุษแห่งการปฏิวัติ เคลียร์ปราสาทของแวลลี่ระดับยากมากภายใน8นาที ก็นี่ก็ไปเคลียร์ตามเขา นะก็จะได้ฉายามา ครับต่อไป นะฮะ ในส่วนของ Inventory I ตัว I กด I ขึ้นมา ก็จะแยกเป็นเครื่องมือก็เป็นเรื่องพวกถุงมืออะไรพวกนี้อาวุธ เครื่องประดับนี่ เนี่ย อันนี้ฝั่งเนี้ยอันนี้เป็นอาวุธใช่ไหมอันนี้คือเครื่องมือ แล้วก็เปลี่ยนได้เนี่ยเราเปลี่ยนนี่ปุ๊บนี่แล้วก็คลิกขวาเปลี่ยน หรือเราจะลากไปใส่ก็ได้ ได้เหมือนกัน นะครับ นี่อันนี้เป็นคือฝั่งของเครื่องประดับนะเนี่ยก็เปลี่ยนได้เหมือนกันทำเหมือนกัน การใช้ก็เป็นการเอาไอ้เหมือนนี่ยา potion นั่นเอง potion เนี่ย potion เนี่ยเราก็มาใส่ช่องนี้ก็ได้ใส่ ช่องหนึ่งแล้วก็กดเลขหนึ่งนะเพื่อใช้งาน แล้วก็เป็นแล้วล่ะเนาะ ทีนี้เป็นธาตุนะในส่วนของธาตุเอาไว้อัพธาตุให้กับดาบ อันนี้เขาจะสอน ในไอ้นี่ ถึงเวล10กว่าเขาจะสอน นะ อวตารเฮ้ยช่องนี้นี่ อวตารบางชิ้นเนี่ยสามารถเสริมพลังได้ อย่างเช่นว่า เดี๋ยวนะแถวนี้มีใครบ้าง มีใครบ้างเนี่ย ไม่มีเวล50 60เลยละ นะก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ นี่อย่างคนนี้ไม่ใส่ใช่ไหม ง่ายๆนะ ไม่ใส่ก็จะไม่มีพลังเสริมช่วงอันนี้ มาดูกันอ่านค่าพลังมั่ง <laughs> อ่านค่าพลังมั่ง อันนี้ต้านทาน เรเบสมาดูตรงนี้ พลังโจมตีกายภาพบวกนี่2,500ก็บวกเข้าไป2,500บวกถึง1,702พลังโจมตีเวทนะเอฟเฟกต์เพิ่มนี่ก็คือมันบวกเพิ่มต้านทานธาตุทั้งหมดบวก10เนี่ยจะบวกอีก10นะ ความเสียหายลดลง38นี่เวลาโดนเนี่ยก็ หมายว่าเรามีความสามารถในการป้องกันเนี่ยมากขึ้น critical ตีหนักๆนั่นเอง critical ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก190ผลที่รับเนี่ยกระโดด228แม่นยำ152แม่นยำบวกอีก76เนี่ย ส่วนอ่านค่าของอวตารก็เหมือนกันนะแต่เป็นผลเซตนะถ้าไม่เซตเนี่ยก็จะไม่มีค่าพลังเพิ่มขึ้นมานะ เนี่ยต้องเป็นสีเขียว คือแล้วจะเป็นสีเขียว ถ้าเนี่ยใส่ไม่ครบเนี่ยมันจะไม่เป็นสีเขียวนี่ อ่านค่าก็เหมือนกันนะสำหรับการดูว่าอันไหนแรงกว่าไหม นี่อันนี้ดูแล้วมีสีแดง แล้วเป็นลูกศรขึ้นจะแรงกว่าอันเดิมถ้าอยากใส่ก็ใส่ไปผมไม่ใส่นะ อันที่เป็นสีน้ำเงินลดก็แสดงว่าใส่แล้วน้อยลง ใส่แล้วน้อยลง นะ นี่อันนี้ อาวุธใส่ธาตุ สำหรับธาตุเนี่ย ไฟชิ่งเป็นธาตุแสง โจมตีแล้วไฟฟ้าช็อตเชือกนะ ต่อไปเป็นระบบเพื่อนนะ กดตัว Y ขึ้นมา ต้องพิมพ์ไปใน description ไหมหรือชี้ดูเอานะ ผมก็ไม่ขี้เกียจพิมพ์อ่ะ <laughs> ทีนี้โสดแน่โสดนะแล้วก็ซื้อนี่แหวนมาขอแต่งงานเขาได้ แหวนเนี่ยราคาอยู่ที่ นี่ คือสำหรับว่าเติม100ไป150อ่ะ <laughs> พูดง่ายๆอ่ะแล้วเหลือ กิวเนี่ยกิวเนี่ยในส่วนของกิวเนี่ย กดตัว G นะกิวอ่ะ เราสามารถไปดูว่า เราไปดูกิวได้ที่ป้ายนี่ ป้ายนี้ป้ายนี้ปึ๊บกด Z เข้าไป ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยเราก็ดูตรงที่ นี่ ประชาสัมพันธ์กิวปึ๊บเราก็ดู กิวไหนน่าเข้านะ นี่กิวไหนชอบนี่แล้วก็กดนี้ ขอเข้าร่วม ขอเข้าร่วมไปเลย เราอยู่ที่เขาจะรับหรือเปล่า การ skill ของกิวเนี่ยก็สมัครเพิ่มให้เราด้วยรู้สึกนะ เมื่อก่อนผมเข้ากิวนะก็เก่งขึ้นนะ ก็เลยใช่นะ ไปต่อ กลับมาที่ระบบ ใหม่เพิ่งอัพ patch เมื่อวาน สำหรับ มียัง มีแล้ว <laughs> สงสัยตัวอะไร นะครับผมสำหรับ เมาส์ หรือระบบตัดคีย์ กดตัว F ขึ้นมานะถ้ามีแล้วนะ แล้วช่วงนี้ก็ ทำไปเลยนี่ Z โจมตีปกติเลยปกติ สัตว์เลี้ยงก็มี stamina นะครับผมอยู่ตรงนี้ถ้า stamina หมดก็จะหายวับไปกับตานะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มที่สุด แบบทำอะไรต้องทำให้มันรวดเร็วอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะได้แบบว่าคุ้มประโยชน์สุดๆจะได้มีประโยชน์สูงสุด สำหรับไอ้3เม็ดข้างบนนี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ตีไปนี่ สำหรับเราจะสมมุติแล้วเราเบื่อมาแล้วเราไม่เอาแล้วเรากด F ขึ้นมาแล้วก็ไปใช้กด ตัวปกติ นะ ปึ๊บ ทีนี้ ต่อไป ก็ มาดูตรง นี้ไอ้3เม็ดนี้ คืออะไร มันคือแบบปลดปล่อยพลังมีเม็ดหนึ่งก็กดได้นะสามารถใช้งานได้โดยการกด control ปึ๊บนี่อย่างผมนี่ มีความสามารถแฝงของผมมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าผมไม่มีมันผมก็ตายอ่ะ <laughs> มีแต่ตัวเปล่าๆก็ตายอ่ะ สำหรับจะดีมากถ้ากด3เม็ดนะ ความสามารถคงอยู่เนี่ยประมาณเม็ดละ30วิถ้ามีเสริมก็30วิกว่าๆนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่คล่องนะคอมโบอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่ จริงๆผมก็คล่องมากเลยล่ะ คล่อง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  นี่แบบนี้แหละสปริงนะที่เรียกว่าสปริงนะฮะ สปริงเนี่ยสำคัญ ลึก มันจะทำการแบบรวดเร็วมากขึ้น สมมุติ อันนี้จบไปนะกลับ ไปที่เมืองโง่ขาดทุนมากเลยอะเหลือต้อง54วิ
แต่ว่ายังจะได้กินอร่อย
เมาส์กดตัว F นะไม่ต้องเป็นต้องให้อาหารก็ได้แต่ให้เวลามันพักนิดนึง ก็จะดี
ข้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับไปที่ NPC หลักที่จะอยู่ทุกเมืองก็ได้แก่ ลูเรียลนะธนาคาร แอเรียล กับ คามิล่าเป็น NPC ส่วน PVP นะอันนี้ส่วนกิจกรรมต่างๆมากมายก็จะมาอยู่ที่นี่ นะต่างๆกิจกรรม ส่วนคามิล่าเนี่ยนี่ อยู่ตรงนี้ จุดเด่นคือเราสามารถฝึกฝนได้นะครับผม สามารถกดฝึกฝนนี่ฝึกฝนฟรีนี่การต่อสู้ฝึกหัดจะเข้าสู่ล็อบบี้เห็นไหมถ้ามีห้องอะไรเราก็เข้าไปร่วมแจมได้เหมือนกับเป็นสร้างห้องห้องหนึ่งนั่นเอง นี่ แล้วก็มาดูกันที่ฝึกฝนฟรีนะ
เออไม่ต้องร้องแล้วนะ
เราอยากชอบแบบไหน เรามี combo ให้ดูเนี่ย combo กดตัว K แล้ว ถ้าปกติกดตัว K แล้ว อีกอันอีกช่องหนึ่งนะ นี่เราก็กดตามมาได้นี่ Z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  X X เนี่ย Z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  X X เนี่ยมันก็จะต่อยZ Z X X Z นี่อันนี้คือช่องแรกZ พยายามอย่าให้มันแบบ กดไอ้พวกนี้ไปสุด มันจะหลับ อย่างนี้นี่มันจะงัดขึ้นเฟือบแล้วก็ตีลงมาเลย X X X Z Z นี่ชุบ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  อันนี้เราจะไปปันเรื่องกับคอมโบต่อเนื่องกันบ้างนะเราไม่ต้องไปอ่านละ เรื่องผมตัวนี้ตัวแรกเป็นตัวแรกที่ผมเก่งนะ นี่เราไม่ต้องอ่านละไม่แล้วก็ฟันมันเลย ปุ๊บปุ๊บ